ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ทิดบ้วนบางปลาม้ามาแล้วครับ เชิญท่านรับฟังเสียงกันเถิดหนา ทิดบ้วนคุยสาระแทรกวิชา มีเฮฮาตามประสาทิดบ้วนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน พบกับผมทิดบ้วนบางปลาม้าหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนเสี่ยงเนอ <laughs> คนเสี่ยงเนอก็พืชเทือกเท่าเล่ากอผมก็เป็นชาวสุพรรณไง นะทิดบ้วนบางปลาม้าอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ วันนี้คุยกับท่าน ในวันที่สิบแปดสิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้เป็นวันที่เราเรียกว่า วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ นะ คือพอถึงวันที่สิบแปด สิงหาคมสิงหาคมของทุกปีนะครับ เราเรียกว่าเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และ มีความสำคัญต่อวงการวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ของไทย ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสยามเทวะเทวมหามงกุฎวิทยามหาราช นะรัชกาลที่สี่ เอาพูดกันสั้นๆก็คือว่า รำลึกนึกถึงรัชกาลที่สี่ซึ่งเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เนื่องจากวันที่สิบแปดสิงหาคมเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะ รัชกาลที่สี่ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ที่ทรงคำนวณไว้ล่วงหน้าถึงสองปี ว่าจะเกิดในวันอังคารขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบ ปีมะโรง จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ โดยจะเห็น หมดดวงที่ว่ากอ แขวงเมืองประจวบคีรีขันธ์ จึงโปรดให้สร้างค่ายหลวงและพระพลาที่ประทับ โดยมีคณะนักดาราศาสตร์จากประเทศฝรั่งเศสและก็เจ้าเมืองสิงคโปร์เดินทางมาเข้าเฝ้าและก็ร่วมในการสังเกตการณ์ในครั้งนี้ พี่น้องที่เคารพครับ อ้าวเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันวิทยาศาสตร์ นะก็อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายว่า วันนี้ อยากจะมารณรงค์ท่านทั้งหลายว่า เอ๊ะเวลาเราคิดจะทำอะไรเนี่ย ให้นึกถึงหลักวิทยาศาสตร์ไว้บ้าง ดีไหม ต้องดีสิครับ นะฮะต้องดี แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย บางทีเราไม่ค่อยคำนึงถึงหลักวิทยาศาสตร์ เราไปคำนึงถึงอะไรอะ ไสยศาสตร์ หรือจะเป็น อาศาสตร์ไหนก็แล้วแต่หรือจะเป็นภูตผีปีศาจ ก็แล้วแต่ละบุคคล นะครับ ความเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็คือว่า เราพบเห็นสิ่งใด เราก็อธิบายได้ ด้วยหลักเหตุและผล อ่ะผมยกตัวอย่าง ตัวอย่างว่า อ่าสมมติท่านไปเอาแก้วน้ำมาแก้วหนึ่ง มาตั้งไว้ นะ มาตั้งไว้ แล้วก็แก้วน้ำเนี่ย เราใส่น้ำแข็ง พอเราใส่น้ำแข็งซึ่งมันมีความเย็น ใส่ลงไปในแก้ว น้ำแข็งเปล่าๆเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปในแก้ว สักระยะหนึ่งเนี่ย เราก็จะเห็นว่า มีน้ำ มาเกาะที่ รอบๆแก้วนั้น นะฮะ แล้ว น้ำนั้นก็จะไหลเลอะ นองพื้นโต๊ะ ที่เราวางแก้ว อ่าเขาก็ไปทำจานรองแก้วมาสำหรับรองรับน้ำไว้ บางทีนั่งนานก็ล้นเลย นะครับอย่างเงี้ย หรือบางทีเขาก็ทำเป็นเหมือนกระดาษที่มันซับน้ำเป็นแผ่นๆมาวางไว้เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันเลอะเปียกที่พื้น แต่สำหรับที่โบสถ์บางปะมาก็เคยทดลองกับพรรคพวกเพื่อนฝูง นั่งดื่มนั่งกินกัน นะผมก็ดื่มน้ำอัดลมสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ดื่มแล้ว เดี๋ยวนี้ก็น้ำเปล่าพรรคพวกก็จะดื่มอะไรก็ดื่มไป นะฮะ ทีนี้ เขาก็ใส่น้ำแข็ง จะใส่โซดาอะไรก็เรื่องของเขา แต่วิธีไม่ให้น้ำเนี่ย มันไหลเลอะเทอะเราก็ขอกระดาษหนังสือพิมพ์มา หนึ่งหนึ่งแผ่น นะฮะแล้วก็เอามาพับพับพับเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็ลองแก้ว กินไปเถอะครับทั้งคืน นี่เราทำงานทดลองกันมาแล้ว ไม่มีน้ำหยดออกมาจากกระดาษสักหยดหนึ่ง นะครับ นี่อันนี้ถ้าเผื่อว่าจะไม่ไปซื้อไปหาจานรองแก้ว นะทีนี้ถ้าเราอธิบายความโดยความเป็นวิทยาศาสตร์ เราก็บอกไอ้น้ำที่มันไหลออกมานี่นะ มันไม่ใช่ น้ำไหลออกมาจากในแก้วนะ เอาแล้วไม่ไหลจากแก้วมาจากไหน มันมาจากในอากาศ ในอากาศมันมีไอน้ำอยู่ แต่ไอน้ำมันไม่จับกลุ่มรวมตัวกันเป็นหยด เพราะมันไม่เย็น ถ้ามีความเย็น มันจะทำให้ไอน้ำนะหยด นะเป็นหยดน้ำมาเกาะที่ข้างแก้ว เห็นไหมแต่ถ้าเราไม่อยากให้ไหลเลอะก็ทำอย่างที่ ผมว่ามา ทีนี้ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราก็อธิบายความต่อไปว่าเออ ถ้าคิดให้เป็นวิทยาศาสตร์ มนุษย์เราเนี่ย เราเดินอยู่ในน้ำนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นไอน้ำมันไม่ได้เป็นมวลน้ำมันเป็นไอน้ำ เห็นไหมนี่อย่างนี้ก็อธิบายความได้ ในในเชิงวิทยาศาสตร์ เมื่อเป็นอย่างนี้ เราเห็นเมฆลอยมาใช่ไหมครับ อ่าเราขึ้นเรามองไปบนฟ้าเราเห็นก้อนเมฆ อ่าเดี๋ยวนี้เราขับเครื่องบิน ผ่านก้อนเมฆ เราก็ไม่เห็นมันเป็นก้อนแข็งกระโดกอะไรที่ไหน มันก็เป็นปุยขาวๆนะฮะเหมือนอย่างกับตอนที่หน้าหนาวๆแล้วหมอกมันลงอ่ะ ไอ้ที่หมอกมันลงเพราะว่าไอน้ำเนี่ย นะมันเย็น เราก็เห็นไอน้ำมันรวมตัวกันนะ นะมันก็เป็นหมอกใช่ไหมครับอันนี้ก็ ถ้าเราเห็นอยู่ข้างบน <coughs> มันเย็นมันก็จับกลุ่มรวมตัวเป็นก้อนเมฆ เพราะฉะนั้นท่านสังเกตดูครับบ้านไหนเมืองไหนที่ปลูกต้นไม้ไว้เป็นป่า นะเป็นพื้นที่กว้างขวางตัวอย่างเช่นเขาใหญ่ อย่างเงี้ย นะฮะ พอเมฆมันลอยมานะ ก็มันก็จะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำ แล้วมันก็เกิดเป็นฝนเนี่ย ตก เห็นไหมฝนก็ตกลงมา ความเป็นวิทยาศาสตร์อธิบายต่อไปว่าพอฝนตกลงมา ถ้า ไม่มีป่า ฝนมันก็ลงมากระแทกดินโครม พอกระแทกดินเสร็จ น้ำมันรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ถ้าไม่มีต้นไม้เกาะจับยึดเอาไว้ มันก็รวมตัวกันแล้วก็กวาดต้อนเอาดินโคลน นะซึ่งเป็นหน้าดินโล้นๆน่ะ ทะลักทลายทะลุทะลวงผ่านลงมาอย่างพื้นราบ นะมามาทับถนนมาอะไรต่ออะไรต่างๆก็เอาก็ว่ากันไปที่เราเรียกว่า ดินถล่ม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีป่า เรามีป่าเรามีต้นไม้ขึ้นหนาแน่น พอฝนมันตกลงมามันตกลงมาที่ไหน มันตกลงมาที่ยอดไม้ กระทบใบไม้ใบไม้ไหวแต่ไม่หลุดไม่ร่วง แล้วมันก็กระเซ็น เป็นหยดน้ำ ฝอยละอองลงมาในพื้นที่ป่า เห็นไหมครับ ในพื้นที่ป่าป่ามีต้นไม้เยอะ เวลาน้ำมันจะไหลมามันก็ปะทะ ต้นไม้ต้นนั้นต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้ต้นนู้น ความเร็วน้ำก็ น้อยลง มันก็ไม่พากันแห่กฐินลงมาเหมือนมาทับบ้านเรือนบ้านช่องผู้คนทั้งหลายทั้งปวงอันนั้นเราก็เห็นว่าโอ้ไอความเป็นวิทยาศาสตร์นั้นใช่ใช่ นั้นทำไมเราต้องต้องปลูกป่า เราปลูกป่าก็ทำให้ฝนมันตกดี และพอฝนตกลงมามีป่า นะต้นไม้ส่วนหนึ่งเนี่ย มันก็จะดูดน้ำ นะแล้วมันไง แล้วมันก็ปล่อยไปที่ในอากาศ มันปล่อยไปได้ยังไง ถ้าเราไม่รู้เรื่องวิทยาศาสตร์เราอธิบายไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้เรื่องวิทยาศาสตร์เราก็บอกอ๋อ ไอ้ต้นไม้เนี่ยมันมีสองอย่างเนาะ มันมีต้นไม้ใบเลี้ยงเดี่ยวกับต้นไม้ใบเลี้ยงคู่ ถ้าต้นไม้ใบเลี้ยงเดี่ยว รากมันก็เป็นฝอย นะระบบรากฝอยอย่างเช่น ไผ่อ้อย กล้วย เนี่ยเห็นไหมมะพร้าวปาล์มน้ำมัน นี่พวกใบเลี้ยงเดี่ยว เห็นไหมแล้วก็เห็นข้อเห็นปล้องชัดเจน ไผ่ก็มีปล้องอ้อยก็เป็นลำมีปล้องเห็นไหม แล้วก็จะมีตาอยู่ที่ตรงข้อ ใบ ใบก็จะมีเส้นกลางใบ แล้วก็จะมีเส้นใบเรียงขนานกันไปตามความยาวของใบเขาเรียกว่าขนานกันไป นี่อย่างนี้เรารู้เลยความเป็นวิทยาศาสตร์เราอธิบายอ๋อนี่ใบเลี้ยงเดี่ยว เฮ้ยพอใบเลี้ยงเดี่ยวไอ้พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนี่มัน มันมันโตมายังไง มันโตมาจากไส้กลางครับ ถ้าไปดูครับ ต้นหญ้าต้นอ้อยต้นไผ่ต้นกล้วย ใบใหม่มันจะทะลุทะลวงมาจากไส้กลาง เพราะฉะนั้น ถ้า ยอดใหม่ มันถูกทำลายเมื่อไหร่นะจบ นะมะพร้าวเนี่ย ยอดเสียยืนต้นตายเลยครับต้นใหญ่ๆนั่นแหละ เห็นไหม อันนี้ก็อธิบายความได้ทางวิทยาศาสตร์ถ้าไปดูใบเลี้ยงคู่ ใบเลี้ยงคู่ระบบรากมันก็เป็นรากแก้วรากกิ่งรากแขนงรากฝอยแล้วตรงปลายของรากนะก็จะมีรากขนอ่อนใช่ไหม มีรากขนอ่อน ไอ้รากขนอ่อนก็จะดูดซับน้ำ โดยขบวนการวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าออสโมซิส นะจากความเข้ม ข้น นะ ดูดน้ำเข้ามา ไปอย่างต้นแล้วน้ำมันไปไหน อ้าวใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ในลำต้นมันก็มีท่อน้ำเลี้ยงที่เรียกว่าไซเลมโฟเอม เนี่ย ไอ้พวกผมนี่นะเป็นนักเกษตร ก่อนจะได้เรียนเกษตรนะปีหนึ่งปีสองอะ เรียนวิทยาศาสตร์พื้นฐานอยู่สองปีนะครับพี่น้อง นะแล้วก็ กว่าจะได้เข้าเรื่องเนื้อหาเพาะยังไงปลูกยังไงพืชนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยมันใช้เวลา เพราะฉะนั้นผมเรียนสี่ปีผมบอกไม่พอ กลับบ้านแล้วตอบปัญหาเขาไม่ได้ ผมเลยเรียนต่อปริญญาโทโอ้ยยิ่งเรียนก็ยิ่งเซอะ ก็ยิ่งมารู้สึกว่ามันมีอะไรไม่รู้อีกเยอะ นะครับผมก็เรียนรู้มาทั้งชีวิตนี่แหละ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นความเป็นวิทยาศาสตร์เราก็รู้เลยว่าถ้า เป็นพืชใบเลี้ยงคู่มันมีเปลือก แต่ว่าไม่เห็นข้อเห็นปล้อง ไม่ค่อยเห็นแต่ที่ลำต้นมันมีตา และตาน่ะก็เป็นที่ที่แตกออกมาเป็นใบ เห็นไหมถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ อ่านักวิทยาศาสตร์เกษตรเราก็รู้อีก เพราะเราเรียนวิชา อ่าบอตานีพฤกษศาสตร์มา ว่า ไอ้ที่ใบที่เราเห็นมันหนาๆเนี่ยนะไอ้ใบมันบางๆเนี่ย ถ้าพาตามขวาง เอาไปส่องดูใต้กล้อง เราก็จะเห็นว่าโอ้โห มันมีเซลล์ตั้งหลายชั้นนี่นะ นะ เซลล์ผิวนอกมี cuticle ขาวๆนะ เป็นไขแล้วก็มี epidermis เขาเรียกว่าผิวใบ upper epidermis ผิวใบด้านบน นะแล้วก็มี ที่ที่ผิวใบก็มีปากใบ ปากใบไม่ได้มีไว้ด่าคนแล้วครับ ปากใบไม้เนี่ยมีไว้คายน้ำครับ เห็นไหม คายน้ำเพราะฉะนั้นพอได้รับแสงแดด แดดส่องมาปากใบมันอ้าพอมันอ้าปุ๊บมันก็ปล่อยน้ำครับ ปล่อยน้ำออกมา ถ้าท่านไม่เชื่อผมก็เอากระถางต้นไม้มาแล้วก็ไปเอาพลาสติกมาหุ้มต้นไม้ไว้ นะ อ่าแล้วเดี๋ยวก็จะเห็นว่ามันจะเป็นไอ ไอ้นั่นนะเพราะว่าใบไม้มันปล่อยน้ำออกมา ท่านก็ลองลองให้มันไหลลงถ้วยสิ วันชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันได้น้ำที่ต้นไม้มันดูดมาจากกระถางน่ะ ดูดขึ้นไปในต้นเท่าไหร่แล้วมันปล่อยออกมาทางปากใบครับ นะทีนี้ทำไมมีแสงแล้วปากใบมันอ้า อ่าข้างๆปากใบมันมีเซลล์เขาเรียก guard cell ไอ้ guard cell เนี่ยเวลา พอแดดออกปุ๊บ guard cell มันป่อง พอมันป่องมันก็เลยดึงปากใบให้อ้าออกมา มันก็เลยคายน้ำเยอะเพราะฉะนั้นท่านสังเกตดูดิ เวลาเราจะฉีดยาดูดซึมยาฆ่าหญ้าประเภทดูดซึมเนี่ย เราต้องเลือกฉีดวันแดดจัดๆใช่ไหมมันปล่อยมันคายน้ำมันมีขบวนการทำงานในระหว่างใบลำต้นรากมันก็ดูดซึมได้ดีไง ใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น นะที่เราอธิบายความในแง่ของต้นไม้ว่ามันเป็นแบบนี้ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์มาก่อนเนี่ย เราก็ จำจำเอา จำจำเอาแล้วก็ดู ดูไปเรื่อย นะฮะว่า อ๋อไม่เคยเห็นอย่างนี้อ๋อฉันจำได้อันนั้นก็เรียกว่าจำมาจากประสบการณ์ แต่ถ้าเป็นนักเกษตร เราก็อธิบายความได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเหมือนที่แฟนรายการถามปัญหามาที่ผม ผมก็ เอาข้อมูลพื้นฐานมาวินิจฉัย นะครับ อันนี้คือคือความเป็น วิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเวลาที่มันจะดูดน้ำเนี่ย เห็นไหมน้ำมันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวไปทำละลาย ละลายอะไรละลายปุ๋ยไง ละลายปุ๋ยคืออะไรปุ๋ยก็คือธาตุอาหารไง เห็นไหมที่เขาใส่เป็นเม็ดเม็ดเนี่ย เม็ดแต่ก็มีธาตุอาหารแล้วเขาก็เขียนบอกไว้ที่กระสอบว่ามันมีอะไรบ้าง มีจำนวนเท่าไหร่ นะและพอมันเปียกน้ำเปียกน้ำมาธาตุอาหารมันก็ปล่อยออกมา แล้วมันก็มีการแลกเปลี่ยนแล้วถ้าคุณไปเรียนลึกๆใบมงใบไม้มันมีประจุบวกประจุลบอะไรต่ออะไรของมันก็มีสารพัด เพราะฉะนั้น เกษตรถ้าแบบว่าเพาะเพาะปลูกปลูกแบบก็ง่าย แต่ถ้าจะต้องอธิบายความท่านต้องเรียน และ เรียนกับไม่เรียนต่างกันเยอะเชื่อผมเถอะ มันเหมือนเราก็รู้โรคเบาหวานเป็นอย่างนั้นนี้แต่คุณไม่มีทางรู้ลึกรู้จริงเท่ากับคนเป็นหมอหรอก ใช่ไหมฮะเนี่ยอันนี้ก็คือความสำคัญของวิทยาศาสตร์ นะครับ แต่ว่า ไอเราเดี๋ยวนี้มันก็ มันก็ไม่ค่อยพึ่งวิทยาศาสตร์ นะตัวอย่างเช่น <laughs> ชาวนาคนหนึ่งทำนา ทำนาก็เริ่มต้นจากอะไร แทนที่จะเริ่มต้นไปเสาะหาเมล็ดพันธุ์ดี ไม่ครับ นะ ไปเอาไม้มา ตอกเป็นศาลเพียงตาก่อน บอกว่าจะทำนาต้องปัก ปักศาลก่อน แล้วไง ไอ้ที่เสาสองศาลนั่นก็ ไปเอากระดาษเงินกระดาษทองมา อันนี้ก็เริ่มเริ่มบูชาผีจีนแล้ว นะต่อจากนั้นก็เอาพวงมาลัยมาอ้าวอัญเชิญเทพยดาฟ้าดินของไทย นะมาพวงมาลัยมานะครับบางทีไปผูกเป็นไม้กางเขนอีก เรียกว่าเชิญมาหมด นะผีไทยผีจีนผีฝรั่ง ให้มาช่วยคุ้มครองโรคแมลงศัตรูให้หน่อย มันจะไปคุ้มครองยังไง ไอ้กระดาษเงินกระดาษทองไอ้พวงมาลัยมันจะไปคุ้มครองยังไง นะ ผมเคยเห็นแบบนี้ผมก็เคยคุยกับพรรคพวกเพื่อนฝูงบอก เออเราน่าจะทำ ศาลที่ชาวบ้านชอบสร้างมาไว้ตามริมคันนาเนี่ยนะ ทำให้มันเป็นวิทยาศาสตร์ นะอีกหน่อยราชการก็ทำเลยกรมส่งเสริมทำแจก นะเป็นศาล กลางพลึบออกมาเป็นสี่เหลี่ยม แม่มีแบตเตอรี่ นะและไอ้หลังคามีโซลาร์เซลล์ ชาร์จไฟได้ นะแต่ปุ๊บโอ้ เรื่องโรคข้าวแมลงข้าวอะไรต่ออะไรขึ้นมาหมดเอออย่างนั้นอันนี้ก็คือใช้หลักวิทยาศาสตร์ นะครับในการที่มาแก้ไขปัญหาแต่ว่าส่วนมากก็พึ่งไสยศาสตร์ นะครับ ความเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยมัน มันช่วยอธิบายความได้เยอะเลยครับ แล้วเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์มันก็มีหลายแขนงใช่ไหม มันก็แตกแขนงออกเป็นนู่นนี่นั่น อย่างที่เรา สมัยก่อนเราก็ดาราศาสตร์ ใช่ไหมฮะเราก็แค่ส่องดู ดาวดวงนั้นดวงนี้เดี๋ยวนี้ก็ยังส่องอยู่นะ ไอ้ที่เพิ่งเห็นเนี่ย มันดับไปแล้วไม่รู้กี่ล้านปีแสงมาแล้ว แต่ว่า มันเพิ่งจะเดินทางมาถึงเรา เนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนกับโลกเราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย คนก็บอกว่า เอ๊ะ ไม่กล้าเดินทางแฮะ กลัวอะไร กลัวจะตกโลกครับ เพราะว่าสมัยนั้นมนุษย์ยังคิดว่าไอ้โลกมันเป็นแผ่นหรือเปล่า ถ้าเดินเดินไปปุ๊บมันตกปุ๊หายไปเลยทำไง นะจนกระทั่ง มาโคโปโลก็ เดินทาง ลงเรือแล้วก็ที่สุดนักวิทยาศาสตร์ท่านก็บอกเฮ้ย โลกมันกลมว่ะ แต่มันไม่ได้กลมบล็อกกลมดิกนะ นะโลกมันกลม แต่แกนโลกมันเอียงนิดๆอ่ะ มันไม่ได้ตั้งตรงเป๊ะเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวลาโลกมันหมุนไปนะในรอบหนึ่งเดือนในรอบหนึ่งปีเนี่ย เราก็เอ๊ะทำไมตะวันมันมาอยู่ทางนี้ อ่ะเดี๋ยวตะวันมันไปทางนู้นอีกแล้วเอ๊ะเดี๋ยวตะวันมันไปทางนู้นอีกแล้ว อ่าแต่ละเดือนอ่าชาวบ้านเขาก็พูดเป็นภาษาชาวบ้านว่าเออหน้านี้มันตะวันมันอ้อมข้าว ก็มันเคยอยู่ทางนี้มันอ้อมไปอยู่ทางนู้นแล้ว อันนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงของแสงใช่ไหมพอพูดถึงแสงเราบอกต้นไม้เนี่ย มันต้องการแสงมากแสงน้อย แล้วแต่ชนิดต้นไม้ มันก็เกี่ยวข้องกับธรรมชาติของพืช นะแล้วก็ อย่างถ้าเราอาศัยหลักวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เราก็รู้ว่า พระอาทิตย์มันขึ้นตะวันออก แล้วมันไปตกตะวันตก เพราะฉะนั้น เวลาเราจะปลูกมะม่วงปลูกทุเรียนปลูกไม้ผลที่มันต้นใหญ่ๆนะครับ มันขึ้นมาเป็นลำต้นแผ่กิ่งก้านสาขา เขาก็บอกเอาถ้าอย่างนั้น ต้องจัด ให้แถวเนี่ยมันขวางตะวัน นะ จัดแถวขวางตะวันยกล่องขวางตะวัน เพราะว่าอะไรเพราะตอนเช้ามาเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้น ต้นไม้ตั้งแต่ต้นที่หนึ่งถึงต้นที่สิบในแถวนั้นน่ะ มันจะได้แสง ด้านนู้นนะด้านตะวันออกได้แสงทั่วกันหมด ใช่ไหมพอถึงทิศ ตะวันตก นะมันก็จะได้แสงทั่วกับทุกต้น แต่ถ้าคุณไปจัดแถวหรือคุณไปสร้าง ร่องตั้งร่อง ตามแนวตะวันออกตะวันตก เสร็จเลย เพราะอะไรฮะ ไอ้ต้นไม้ที่หูอยู่หัวแถวได้แสง แล้วไงมันมีเงาอ่ะ เงามันก็ทอดมาเรื่อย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  ไอ้ต้นไม้ที่อยู่ในแถวมันก็ไม่ค่อยได้แสงนี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้วิทยาศาสตร์มันก็มีภูมิศาสตร์มีอะไรต่ออะไร อย่างเราพูดว่าขงเบ้งรบทัพจับศึกชนะหมดเพราะอะไรเพราะอย่างรู้ภูมิประเทศตรงนั้นเป็นภูเขาตรงนี้เป็นหุบเหวตรงนั้นมีแม่น้ำ แล้วรู้ลมฟ้าอากาศ คราวหนึ่งที่ไปสมคบคิดกันกับทางจิวยี่ นะฮะก็คือก๊กซุนกวนเล่าปี่กับซุนกวน ต้องต้านทัพโจโฉที่ ลงมาจากเหนือให้ได้แต่โจโฉนี่เก่งทหารบกไม่เก่งทหารเรือแต่ว่าทางจิวยี่ทางซุนกวนนี่เขาอยู่ทางแม่น้ำ เขาก็เก่งทางเรือใช่ไหมอ้าวขงเบ้งก็ไปจิวยี่ก็คิดทำลายขงเบ้ง ขงเบ้งก็บอกว่าเดี๋ยวต้องดูทิศทางลม ลมบูรพาไปทำพิธีเรียกลมบูรพา นะฮะเพราะว่า จะได้เอาเรือแล้วก็ไปยิงธนู แล้วก็ให้ไฟเนี่ยมันไหม้กองทัพโจโฉ ที่ปรึกษาโจโฉบอกเอ้ย หัวเราะบอกว่าท่านไปผูกเรือเป็นแพกันอย่างนี้ถ้าเกิดโดนไฟแล้วจะทำยังไง นะโจโฉก็มองฟ้าแล้วเอ้ยไม่มีหรอก เอ็งเห็นไหมแล้วลมมันพัดไปทางไหน นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว แต่ปรากฏว่าขงเบ้งรู้ ว่าวันนั้นเดือนนั้นเวลานั้น ทำนายอากาศล่วงหน้าว่าจะมีลมบูรพาพัดมาเห็นไหมครับ ก็เลยบุกไป เปลวเพลิงก็ไหม้ เผาไหม้โจโฉซะจนกระทั่งแตกทัพเรือไปนั่นนะ เพราะอะไรเพราะรู้จักภูมิประเทศอย่างเราเดี๋ยวนี้ทุกวันเลยเราฟังรายงานอากาศ ถ้าเราไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ เราฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ ลมตะวันตกเฉียงใต้ อยู่ตรงไหน งงเลย แล้วเราบ้านเรามันอยู่ทิศไหนยังไม่รู้เลย <laughs> บางทีก็บอกลมตะวันออกเฉียงเหนือ นะลมตะวันออกเฉียงใต้ เนี่ย ไม่เข้าใจ ยอมความกดอากาศสูงก็ไม่รู้มันคืออะไร ยอมความกดอากาศต่ำ คืออะไร อ่ะท่านจำง่ายๆต่ำมันก็ตก ยอมความกดอากาศต่ำก็หมายว่า จะมีฝนละ ยอมความกดอากาศสูงก็คือลมหนาวจะมาแล้ว นะ เส้นลุงเส้นแวงเห็นไหมเขาบอกลุงเส้นลุงตะแคงเส้นแวงตั้ง โลกเนี่ยเขาขีด ขีดเส้นครับ ตรงกลางโลกเลยอย่างบ้านเราเนี่ยเขาเรียกอยู่เขตเส้นศูนย์สูตรเส้นตรงกลางเลย เห็นไหมครับเราต้องเรียนครับ นะอาร์กติกอยู่ตรงไหนทวีปไหนอยู่ตรงไหนทะเลไหนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ต้องต้องอย่างรู้ เพราะฉะนั้นวันนี้ ที่ผมมา พูดซะยืดยาวเนี่ย เพื่อจะบอกพี่น้อง แฟนๆรายการทั้งหลายว่า คิดอะไรให้มันเป็นเหตุเป็นผล อยู่ๆเห็นมด ไอ้มดเนี่ยมันเก่งนะมันรู้วิทยาศาสตร์ นะมันรู้ว่าเดี๋ยวฝนจะตกแล้วเนี่ยอากาศแบบเนี้ย นะ มันคาบไข่เดิน เพ่นพ่านจาละวันเดินเร็ว ธรรมดามันเดินเอื่อยๆโอ้ มันเดินคาบไข่ โบราณก็พูดว่ามดคาบไข่ไก่ตากปีกอะไรเงี้ยนะ หรืออย่างเวลานี้ทิดบ้วนบางมามา เช้ามาผมไปสวน นะฟ้าแจ้งจางปาง ผมก็บอกลูกน้องบอกเฮ้ย รีบทำ รีบขุดไอ้ทางระบายน้ำนี้ด่วน บอกทำไมอาจารย์ เดี๋ยวเย็นนี้ฝนจะตกหนัก อาจารย์รู้ได้ไงบอกเอาเหอะนะข้ารู้กันแล้วกัน นะครับ แล้วตกเย็นนะฝนตกจริงๆครับ เพราะว่า เราก็อยู่กับธรรมชาติมานาน เพราะฉะนั้นวันนี้วันวิทยาศาสตร์ ก็ขอให้เกษตรกรไทยนะฮะยึดมั่นในหลักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เอาแต่กราบแต่ไหว้ นะแม่พระธรณีจะอุดมสมบูรณ์ได้คุณต้องคิดถึงวิทยาศาสตร์คุณต้องเอาพืชตระกูลถั่วมาเพราะพืชตระกูลถั่วมันมีจุลินทรีย์ชื่อไลโซเบียมแล้วไลโซเบียมมันตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาสร้างเป็นปุ๋ยไนโตรเจนได้ นี่มันเป็นวิทยาศาสตร์ครับ นะฮะอ้าวพี่น้องครับมีอะไรจะคุยกับผมก็ใช้ไลน์นะฮะฝากข้อความทางไลน์ บ้วนสองสี่เก้าสี่คือ ไอ ดี ไลน์นะครับ นะ แล้วผมก็จะกดรับท่านเป็นเพื่อน นะ บ้วนสองสี่เก้าสี่ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา สี่สิบ ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน